อาติ
ตังนันนวะคมยนามปฏิกังเหอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยาตติตัมปะหินันทังอัปปันตัญจานาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปันจุปานันจโยธัมมังตันทาตันทาวิปัสสติ ปัสสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนุโปรหะเย
ผู้ใด
เห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนเงินกลอนแกนเขาควรบอกคุณอาการเช่นนั้นไหม
อันเชวกิน
จมาตาปังโกสัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ใครจะรู้ความตายในพรุ่งนี้ นาหิโนสังการันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการบำเพ็ญต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรันตมตันติตัง อังเมพันเทการันโตสิสันโตอาจิงคเตมุนี
มุนีผู้
สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม